ยืนหมดเลยก็ไม่แต่หมองลมๆเลยครับ ลงไว้เลยครับ40แค่นั้น <laughs> คันนี้ลืมเดินหนาครับ
ปรมาจารย์นี่ติดเนี่ย ติดตลอด โอ้ยหัวจะติดละครับ
ให้ตีน้ำเนี้ยตี
ปรมาจารย์เลือกติดอ่ะ หัวจะติดนี่ละสองเตานะ
สลักกูได้กองเลยติด <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เอาพระเจ้า40ครับ มาถึง47ครับดีขึ้นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ ลมไหมครับเดี๋ยวผมหามุมก่อน
เอา เอาไปถึงยัง เอา ยกให้มีดฟังยกตัดให้มีด เอาวะ เกียร์อะไรเนี่ย ใส่ สองเตาไหม ใส่สอง สองเตาอ่ะ ตัดของใส่สองเตา เดี๋ยวเตาขึ้นแล้ว
<laughs> เอาเป็นดิน ลมแห้งพี่น้อง โอ้มีหม่องยืนเลยครับโอ้มีดินแข็งให้ยืนเลยครับ ยืนหมดนี้ก็ไม่ตะหมองลมๆเลยครับ ลงไว้เลยครับ40แค่นั้น
โอ้ก็ใส่เกียร์เรา ก็ใส่เกียร์
<laughs> คันนี้ลืมเดินหนะครับ <laughs> ขึ้นมาได้พี่น้องคนนี้เนาะ ผมหันเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นแล้วครับ <laughs> ไฟแฉกตกอีก โอ้ เออลมพี่น้องยำแป๊บเดียวครับ คันได้ยืนดินแข็งมันดีเพราะมีดินแข็งให้ยืนด้วยนี่
เอาเข้าไปนี่ตู้ไป
บ่ติงครับ คันนี้เมียบแห้งครับ หล่อฟรีเหรียญนี่ซื้อพี่น้องบ่ มีอาการเลยครับ เออลมแห้ง อยู่หันก็ว่า
เมื่อกี้มันบ่เป็นปานนี้เด้อ อันนี้พอนั่นมาฉีดไหม เอาอันซุปเปอร์ชัวที่เขาโฆษณาของคุณมาไหม
อ๋อมัวให้ดินมันนั่น
ที่มัน ผุมันพุยนะ ฉีดอันสองเที่ยเนี่ย
ดินมันได้ลมดีจี เกินเกินเกิน
เพิ่นเกิด
<laughs>
บ่มันมีดอกยางด้วยวะ
พอหาเลี้ยมไหม
ยกไว้มีดขึ้นดักลอยไหมทางไม่มึง ดักลอยออกจากหลุมมึง หมุนก็ไม่ออกจากหลุมแม่
มันลมดอกเนี่ย ดินนั่นน่ะเหนียวเหนียวน่ะ
เพียหางเพียมันลมน่ะ
ก้นเปิด ฮะ
โอ้ยสวยกูนะ
โอ้
มันต้มดูมันมาได้ไป
เห็นแล้วครับ
แม่มหญิงจมแม่งสัตว์
เห็นแล้วครับพี่น้อง ต้องสองขั้นครับไปเอา เราติดเตามาอีกขั้นหนึ่ง เห็นแล้วแต่ว่าอันนี้ ได้หันยืนมาเลยครับยืนดึงมาได้ มันดึงทั้งพี่
เดี๋ยวมาใส่
น้ำมาไทยเอาคักละมือเนี่ย หาหันไปเลยครับ ชั่วโมงนี้หาหันไปเลย นะครับสรุปดึง สองคันคนละเทียครับ ไปเอา40ที่เต้านี่ มาดึงรถผมติดจุดหนารถคันนี้ครับ ลม นี่ครับผู้ขับรถผมติดปีนี้ผมว่าท่านติดได้ไหมน้อง
เดี๋ยวพูด
ติดงานบางนี่แหละ
วางไหน
<laughs> มันเป็นคนโทรบอกผมมาผม
วางไหนบักจ้องดูดูเอาพูดละร้อยวะ
โอ้ยบัวจีน
เอ้ยคันนี้ยืนเนี่ยที่แรกอะมีโอกาสขึ้นแล้ว
พูดละ200ก็ได้ดอกเพราะว่ากูขึ้นมาคักคือกัน กูบ่มีแนวใดเลยกูว่าไถไหนก็ไถไม่ได้ ลุกขึ้นก็พักก็คือ
เอา เอามึงลง
เอาละ
ใส่ยังไงเป็นคนสัวเนาะ
มึงกัน
โอ้
ลุกขึ้นมัน
แต่เป็นข่อยเป็นเจ้าเดี๋ยวข่อยบอกแล้วว่าอุ้ยจัก2-3 มื้อก็
เอา
กูว่านั่งพิจารณาอยู่นี่
โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
กูว่ากูสิลงดีบ่ลงดี
โอ้ย
มันขึ้นอยู่กับเจ้ามันบ่ขึ้นอยู่กับเจ้าของนะรถ
งานนี้จมหมดทุกคนเลยเนี่ย
จมหัวเจ้าของนะ จม
ว่าจะมันเด็กลุกขึ้นนะ
บ่หลุบสิเฮงได้แล้วเดินไปก็ม่วนออกลอกไว้เข้าไปเนาะ
นั่นน่ะน้ำฉีดเอาอย่างนั้นน่ะ
เออบักจกได้ไหมบักจกในไห้ใน
ปาดหน้าไอ้นี่ยังไงผมบ่คิดว่าสิเล่นครับป่านนี้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวว่าหัวเด้อเป็นดินกับหมองเลย
บ่มาไถที่มีแต่มืออยู่ดิ มันบ่แม่นมันบ่อิ่มน้ำจังซี่
ยามไหน
โอ้ยมันบ่เกี่ยวกับน้ำหรอกมันเกี่ยวกับสุขตัวบ่
บ่แม่น เกี่ยวกับยาม เดี๋ยวที่นี่ ปีนี้ฝนเศร้าเสียไปปีนี้
แต่ว่าฝนแม่มันก็อีหลีอีหลอเนาะ
ของก็เศร้าปีเนี่ยของก็เศร้าอย่างนี้
มาว่ามื้อนี้กินเหล้ามาจังเม็ดว่ามื้อนี้มันหลายรอบแล้วนั่นน่ะ
บ่เขาเป็นจังซี่เมียสันดานผมอ่ะ
นี่แหละบอกเต่าเขาสาวบ้าน
บ่แม่นนิสัยเด้สันดานมันเลยมันบอกเลย
เขาสาว บ้าน
บอกกันจังหมูรถไหมผมบ่ว่าเด้
เบิ่ง
อันนี้มันห่างหรือไหมรถไหม
ไอ้ลูกหลานกูน่ะตัว
พ่อหูอยู่ไหม
ติดเนี้ย
ไอ้หมองได้หมองนึงกับผู้ใครไถประจำเนี่ย
ไปกันผมว่างอ่ะ ไปหมดเลย
เอามาก็มาตามกำหนดของเราแหละ
โอ้ยมาตามกำหนดไม่เห็นขี้ดินโอ้ยมันลมตัวนี่ไม่ไง จักสองสามมือพอดี
ครับจานเต้าจมด่าเลยครับ
เกี่ยวกันอยู่เจ้าของรถเจ้าของ
จมตะพื้ตะพื้พี่น้อง นี่ครับสภาพ เป็นดินสมองครับดิน โอ้ พี่น้องดิ้นกันโซตายครับ แต่ว่าที่ผมลงมาดึงอ่ะแถวนี้มันยืนไม่ได้ครับที่เต้าขับผมเป็นคนขับ47ครับ ไอ้หน้าแล้ว ไอ้ ค่อยสดโสที่แรกอ่ะรถผมมาติดอยู่ซื่อนี่ ครับรถผมมาติดอยู่ประมาณนี้แหละ ยำ2-3 รอบก็ขึ้นลงนะครับแล้วที่เตาแล้วเอารถมาดึงครับ แล้วก็ มายืนดึงทั้งนี้ครับ ขึ้น เละเนี่ย แต่จำเป็นครับจำเป็นต้องเละละ ออกมาปีนี้ครับอาจารย์เต้าปีกายนี่ครับ36ครับ ปีนี้อัพ มาเป็น40ครับบายของผมปีกายนี่แล้วส่งติดใจเนาะ ห้วยแล้วแม่นแนวใดเลย เฮ็ดให้มันเหลี่ยมเฮ็ดกันเก่าๆเลยเฮ็ดให้มันนั่นโน่นหลุมเก่าๆเลยนี่ โอ้ยจาน
แล้วรถเนี่ย
อันตะกี้คานล่างแท้
ปีนึงยังไม่พอน้ำเทียนึงมาเดียวตาย
เอาอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับผม แม่เจ้าของหน้าครับเพิ่นก็
กูเล่นเอาไปดีกับเบิดแล้ว
เพิ่นจ่ายค่าดึงเองครับ นะครับ จ่ายค่าดึงเองแล้วก็
เรียบร้อยไปปะเรียบร้อย
เจ้านายเพิ่นสู้ซื้อมาให้กินนั่นแหละ
นี่มาได้มา
<laughs> สามคันเลยดิเราว่าถ่ายเอาสามคันเลยครับ เราว่าถ่ายเอาสามคันเลย <laughs> สามคันครับนี่นะผู้ร่วมชะตากรรมครับ เต้า แม่เราเอานี่ให้ นะครับ
เอาไปรวดมึงอ่ะ
ใจดีเอาให้พร้อม
กูเลยไปเงี้ยไง
เพิ่นว่าให้แบ่งกันไปกิน
เออมึงก่อน
มึงเข้าไปย้ำไหนตั้งของหน้ามึงก็บ่เข้าไปไง
เดี๋ยวหอดเงี้ยเนาะ
มึงบ่เข้าไปเข้าบ้านก่อนดิ มึงก็ไปกินสวยบ้านนั่นก็ตัวนี้
ไปกินสวยยังไปให้มั้งพี่
เจ๊ เอาครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ